นี่ครับโอ้โหน้ำแรงมากครับ โอ้ น้ำแรงมากครับเพื่อนๆ สวัสดีครับวันนี้บ่าวเอ็ม DIY จะมาแกะกล่องรีวิวปั๊มน้ำของ Nakita นะครับเป็นปั๊มแช่หรือว่าไดโว่นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น 12 โวลต์ 50 วัตต์ปั๊มน้ำ DC นะครับ นี่ครับกล่องบรรจุภัณฑ์นะครับ นะครับมาดูสเปคนะครับที่เขาระบุให้ที่ข้างกล่องนะครับ DCB Water Pump นะครับขนาด 1 นิ้วนะครับ ตัวโมเดลนี่ครับ เขาบอกว่า Max Head นะครับหรือว่าส่งสูงสุด 12 เมตรนะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าถึงหรือเปล่านะครับ Max Flow นะครับอัตรา การสูบน้ำนะครับปริมาตร 3 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงนะครับ แรงดัน 12 โวลต์นะครับ Power Max สูงสุดอยู่ที่ 150 วัตต์นะครับ ประเทศไทยนะครับจัดนำเข้าแล้วก็จัดจำหน่ายนะครับก็ในกล่องบรรจุภัณฑ์ก็จะมีเจ้าปั๊มน้ำตัวนี้นะครับ แล้วก็มีที่คีบแบตมาให้นะครับ 2 ตัวนะครับ ดำแดงนะครับแต่เขาไม่ได้บัตรกรีมาให้นะครับเพื่อนๆก็ต้องเข้าขั้วสายกันเองนะครับแล้วก็มี คู่มือเป็นภาษาอังกฤษนะครับเป็น แมนนวล ปั๊มน้ำ DC นะครับ อาจจะเป็นสินค้า OEM นะครับแล้วก็สั่ง ตีแบรนด์ของแต่ละค่ายแต่ละเจ้าโอเคในกล่องก็จะมีเท่านี้ครับเดี๋ยวผมจะเก็บกล่องไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเจ้าบอดี้นะครับของตัวนี้กันเลยนะครับ นี่ครับ ขนาดท่อออก ตามสเปคระบุ 1 นิ้วนะครับแต่ที่ผมใช้ปั๊ม DC ปั๊มจุ่ม ขนาดประมาณนี้นะครับผมคิดว่า ตัวนี้น่าจะ ต่อกับข้อต่อเกลียวในนะครับของข้อต่อ PVC เนี่ยประมาณ 6 หุนครับ 6 หุนแน่นอนนะครับนี่ครับ ดูสเปคก็เหมือนกับที่ระบุไว้ที่ข้างกล่องเมื่อสักครู่นี้นะครับ มาดูฐานนะครับฐาน หัวกะโหลก สูบน้ำตัวนี้นะครับก็เป็นพลาสติกแข็ง ไม่แน่ใจว่า ABS หรือเปล่านะครับ น็อตสกรู3ตัวด้านล่างนะครับ ซีลยางนะครับกันน้ำนะครับ ใน ตรงข้อต่อขั้วออกนะครับตรงนี้ เป็นแผ่นเดียวกันนะครับเป็นแผ่นเดียวกันกับ ตัวปั๊มนะครับเป็นแผ่นเดียวกัน เป็นแผ่นใหญ่นะครับซีลยางตัวนี้นะครับ นี่ครับ ขนาดประมาณ 1 มิล 1-2 มิล น่าจะ 1 มิลครับตัวนี้นะครับ เพราะว่าผมเคยใช้ยี่ห้อ อีกแบรนด์หนึ่งนะครับ ก็เป็นลักษณะ ซีลยางนะครับ ติด เป็นแผ่นเดียวกันนะครับ ตัดตามรูปแล้วก็มาเว้าตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมี แผ่น ซีลนะครับ ก็สามารถตัดแปะได้ซ่อมแซมในกรณี เสียหายนะครับ หัวน็อต เป็นแบบ หัวน็อตทั่วๆไปนะครับ มีแหวนในตัวนะครับ ใช้ประแจ ขันได้นะครับ ไม่ต้องใช้หกเหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ ก็ดีไซน์เหมือนกับ ปั๊มหลายๆแบรนด์นะครับ แต่จะต่างกันที่ตรง หัว ของปั๊มนะครับ อาจจะมีการ เข้ารูปโค้งเว้าเพื่อความสวยงามนะครับ ส่วนสายที่ให้มานะครับ ก็ สาย ความยาวนะครับ ประมาณ 2 เมตร เดี๋ยวแกะดูเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ ความยาวสายประมาณนี้ ก็น่าจะประมาณ 2 เมตรนิดๆครับ น่าจะ2 เมตร 50 ประมาณนี้นะครับ ลักษณะของสายไฟที่แถมมานะครับ ดูด้วยสายตานะครับ น่าจะขนาด 1.5 สแควร์มิลนะครับ นี่ครับ ดูครั้งหนึ่งนะครับ เป็น overview ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบ ให้ดูกันอีก ว่ามันสูบน้ำเป็นยังไงนะครับ ดู body ก่อนนะครับ รีวิวโดย ดู body ของผลิตภัณฑ์ก่อนนะครับ ประกอบการตัดสินใจของเพื่อนๆครับ โอเค เดี๋ยวผมจะ ไปเซตอุปกรณ์แล้วก็ลองต่อเข้ากับแบตเตอรี่ 12 โวลต์ เพื่อทำการ test ให้เพื่อนๆดูนะครับ ไปกันเลยครับ โอเคครับเพื่อนๆ อันนี้ผมเตรียมอุปกรณ์มาแล้วนะครับ ผมเอาท่อ PVC 4 หุนนะครับ เสียบเข้าไป ในท่อน้ำออกนะครับ เพื่อมาทดสอบนะครับ แล้วก็จุ่มในกระมังนะครับ ผมทดสอบในห้องน้ำนะครับ นี่ครับ เราจะจุ่มลงไปเลยนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ผมได้เข้าหัว เป็นแบบคีบแบตนะครับ วันนี้เราจะทดสอบกับแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นแบตเตอรี่ตะกั่วกรดนะครับ ตัวนี้ 12 โวลต์ 12 แอมป์นะครับ ผมแกะออกมาจากกล่อง power box ของผมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะตั้งไว้ตรงนี้เลยนะครับ หรือว่าตั้งไว้ไกลหน่อยนะครับ เดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวคีบให้ดูเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยขยับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะคีบแบตกันเลยนะครับ ขั้ว บวกสีแดงนะครับ แล้วก็สีดำขั้วลบ ผมจะเฉียงน้ำออกไปก่อนเผื่อมันพุ่งนะครับ โอเค คีบเลยนะครับ นี่ครับ โอ้โห น้ำแรงมากครับ โอ้ น้ำแรงมากครับเพื่อนๆ โอ้ มันกระเด็นนะครับ นี่ครับ โอ้โห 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 คือ น้ำแรงมากครับ ผมว่า ท่อต้องหาสายยางมานะครับ คือ ท่อน้ำมันสั้นนะครับ แล้วผมเบี่ยงออกไปไม่ได้ครับ มันติดกำแพงครับ โอ้โหติดผนังห้องน้ำ แรงมาก โอเค เดี๋ยว คือมันแรงประมาณนี้นะครับ เพราะว่าต่อสายมันไม่ได้ยาวมากนะครับ ผมว่าผมจะวัดกระแสไฟให้เพื่อนๆดูด้วย แต่ว่ามันน่าจะวัดไม่ได้นะครับ แต่ว่า คือปั๊มมันมีความแรงนะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้เราจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปเต็มนะครับ ตอนไปหน้างานนะครับ ที่ทุ่งนาของผมเนี่ย ผมจะลองเทสกับการ สูบน้ำขึ้นมาจากบ่อจากสระแล้วก็ต่อใช้งานจริงกับสายยางประมาณ 30 เมตร เดี๋ยวเราจะมาวัดดูว่าน้ำมันแรงไหม แล้วก็กินกระแสประมาณเท่าไหร่นะครับ วันนี้ผมก็ขอจบคลิปไปก่อนแล้วกัน มันวัดไม่ได้ครับ มันเปียกครับผม โอเค ขอบคุณที่รับชม เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปเต็มเดี๋ยวผมนำให้ดูครับ สวัสดีครับ